บิ๊กใหญ่พลโทอมฤต บุญสุยา มทภ.ภาคหนึ่ง พร้อมเลขาธิการกองทัพภาคที่หนึ่ง และบิ๊กกิ๊ฟ ผบ.พลรเก้า เข้าเยี่ยมจ่าสิบเอกชัยศิลป์ รักชาติ พร้อมให้กำลังใจครอบครัวเยียวยาจิตใจ ตามสโลแกนพลรเก้าไม่ทอดทิ้งกัน จากกรณีจ่าสิบเอกชัยศิลป์ รักชาติ อายุ สี่สิบสี่ ปี และจ่าสิบเอกวิชพล ปรางทอง อายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่เก้า กรมทหารปืนใหญ่ที่เก้า จังหวัดกาญจนบุรียิงสลุดด้วยปืนใหญ่ในวันกองทัพไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ระหว่างบรรจุกระสุนปืนใหญ่นัดที่ สิบแปด อยู่ๆก็เกิดระเบิดขึ้นมา ทำให้จ่าสิบเอกชัยศิลป์ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส แขนขวาขาด หมดสติ ส่วนจ่าสิบเอกวิชพลได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า แพทย์อนุญาตให้กลับไปดูอาการที่บ้าน ส่วนจ่าสิบเอกชัยศิลป์ รักชาติถูกนำตัวส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า กรุงเทพมหานคร เพื่อรอการผ่าตัด ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโท อมฤต บุญสุยา แม่ทัพภาคที่หนึ่ง พร้อมด้วยพลตรี สุรวิทย์ แดงจันทร์ เสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่ง พลตรีอัษฎาวุธ ปัญญารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า พันเอกเฉลิมชัย ชัดใจ รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า และคณะผู้บังคับบัญชา ได้เดินทางไปที่ตึกสิริกิติ์ชั้นเจ็ด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เพื่อเข้าเยี่ยม และให้กำลังใจจ่าสิบเอกชัยศิลป์ รักชาติผู้บาดเจ็บ แต่เนื่องจากจ่าสิบเอกชัยศิลป์กำลังรอการผ่าตัดอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู จึงไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ซึ่งพลโทอมฤต บุญสุยา แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ได้พูดคุยกับคณะแพทย์ผู้รักษาถึงอาการและขั้นตอนการผ่าตัด จากนั้นได้กล่าวให้กำลังใจนางสนั่นรักชาติมารดา ที่มารอเฝ้าดูอาการของลูกชายด้วยความเป็นห่วง โดยพลตรีอัษฎาวุธ ปัญญารชุน ผบ.พลรเก้า ได้มอบกระเช้าและเงินบำรุงขวัญให้มารดาและภรรยาของจ่าสิบตรีชัยศิลป์รักชาติ รวมทั้งได้สอบถามอาการบาดเจ็บ และความต้องการที่จะให้หน่วยได้ทำการสนับสนุนซึ่งครอบครัวของจ่าสิบตรีชัยศิลป์ต่างก็มีขวัญกำลังใจที่ดีที่ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น มีความห่วงใยโดยไม่ทอดทิ้งกัน จึงรู้สึกขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่คอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด สำหรับอาการของจ่าสิบตรีชัยศิลป์รักชาติเริ่มมีสติตอบสนองได้ดี แต่ได้เอาสะเก็ดดินระเบิดออกก่อน โดยแพทย์ให้ดูแลแผลทำความสะอาดตาหยอดตาทุกวัน แล้วค่อยตกลงใจว่าจะต้องทำอะไรต่อไป สำหรับเส้นเลือดแดงบริเวณช่องท้องได้ผ่าตัดใส่ขดลวดเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ปกติ ซึ่งทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แพทย์ให้รอดูอาการหลังผ่าตัด สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าดีขึ้นก็จะทำการรักษาขั้นต่อไป โดยวันนี้ปัสสาวะมีสีที่ใสดี คาดว่าไตข้างขวากลับมาทำงานได้เกือบเป็นปกติ แต่ต้องรอดูยืนยันกับผลแลบอีกครั้ง ส่วนแผลสะเก็ดบริเวณใบหน้าแพทย์ได้ลอกออก และให้ทำความสะอาดทุกวันเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ภรรยาและครอบครัวผู้ป่วยรู้สึกสบายใจในผลการผ่าตัดวันนี้ ล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มอบหมายให้พลเอกไตรศักดิ์ อินทรรัศมี เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางไปเยี่ยมพร้อมให้กำลังใจครอบครัวและภรรยาของจ่าสิบตรีชัยศิลป์รักชาติ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โดยมีสื่อมวลชนร่วมเดินทางไปนำเสนอข่าวด้วย